ครับผมสวัสดีครับผม กว่าจะหาอะไรกินได้นี่มันยากอยู่ดิแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเวนเนี่ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรแล้วก็อันนี้มันคืออะไรสองกล่อง เข้ามาส่ง ปิดประตูบ้านกัน อุ้ยนะครับพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะคิดยากอยู่ได้ว่าที่กินอีหยัง แต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละวัน คิดยากอยู่ว่าจะกินอะไร พี่น้องเอ๋ย รดอ่อน รดน้ำต้นไม้ก่อนก็ได้วะ <laughs> โอ้ว่าจะกินอีหยังกันรดน้ำต้นไม้ก่อนก็ได้ ในชีวิตคนเรานะมันก็มีอะไรนะ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะที่มันไม่สามารถที่เป็นไปตาม ไม่สามารถทำได้ตามความคิดของเรานะ ในชีวิตคนเฮาเนี่ยมันก็ยากอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ยากที่เฮ็ดตามแบบฉบับของเจ้าของอะนะ ลำบากที่จะต้องมาทำ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แต่มันก็ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างวันนี้ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างของวันนี้ ให้ยังกินดีเนาะ กับบรรยากาศยามมื้อแลงสินะครับพี่น้องโอ้ย ผมก็ยุ่งยากยุ่งยากยุ่งยาก อืม ไปหาไล่เป็ดไล่ไก่ให้พ่อใหญ่ทนกัน มันเข้าสวนผักพ่อใหญ่ทนอีกแล้ว มันก็สำคัญเด้ เป็ดไก่เนี่ย เออ ทำอะไรกินดีวะวันนี้ นะ เอฟ ซี วันนี้เราจะทำอะไรกิน อยากกินยำ ยำบ่ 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 บ่มีผักอีกละ ยำเขาใส่อะไรมั่งวะ หาผักไป หาผักก่อน จะกินอะไรหาผักก่อน หาผักก่อน หาผักก่อน มึงนะไก่นี่นะ สวยกันนะ วิ่งเลยกัน เสร็จเสร็จมึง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 เสร็จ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  โดนไล่ เฮ้ย เอามึงเอา เอา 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 อืม เอา เอา <laughs> ไล่ไก่ โอ้เมื่อยเลย เล่น เล่นไล่ไก่ไปไล่ไก่มา เมื่อย นี่ครับผมบรรยากาศ สวนผักตะทนเนาะ พี่น้องเอ้ย ผัก เราปลูกต้นหอม โอปูซ่าตรงนี้ ของพญาทนใหญ่เร็วใช่ปะ โครงการพันล้านของเรา ผักบุ้ง ผักบุ้ง เอาไป ไปทำอะไรอ่ะ ผัดใส่หมูซะบ่ ผัดผักบุ้งใส่หมูกันนะ หมูจากน่าสกินเนาะ พี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศยามแลง นะครับผมกับเทียงหน้าหน่อยของพญาทนนะครับผม บรรยากาศมันสวยงามมีดีเด้ พี่น้องเอ้ย เอาผักบุ้งไปผัดใส่หมูกันนะ พี่น้องเอ้ย ผัดหมู ผัดผักบุ้งใส่หมูก็ได้ปะ ใส่ เดี๋ยวสิเอาไปย่ำดีวะ ย่ำ ย่ำจากย่ำมีอย่างแล้ว พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศงามเมื่อแรงนะครับผม ท้องฟ้ายามเย็น นะครับผม กับสวนผักพญาทน ข่อยกับมาเลาะสวนผักเล่านี่ล่ะ เอาผักเอายาไปกิน เก็บผักนะครับผม เก็บผักของพญาทน สวนผัก มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้จะทำอะไรกินนะ แต่ก็เก็บผักไปก่อน บูฮูจะเก็บผักไปก่อนแหละ อันดับแรก แลนไรไกลกับเมื่อยย่อนอยู่ได้ข่อยกันเลย ไม่รู้จะทำอะไรกินแต่เก็บผักไปก่อน ได้ผักแล้ว โอเคค่อยไปเฮ็ดเมนู มีหมูมีปลาหมึกมีปลาแห้ง เออ สารพัดแนว ของกินมีปลาทู มีปลาทูเค็ม โอ้บักนาว คือสิบ่ได้ย่ำละมื้อนี้ ผัดหมู ผัดหมูใส่อัน นี่ละใส่ผักบุ้งนี่ละใส่ผักนี่ละ ผัดผักหมู นี่แหละเมนูง่ายๆ คือ เราไม่มีมะนาว เราไม่มี พริกสด ก็กินเมนูง่ายๆผัดผักหมู ผัดหมู อืมใส่ผักนี่ล่ะ หมูกับหมูสับเด้ หมูก็หมูสับนะ กินอะไรง่ายๆอย่างนี้แหละครับผม ยำแมลง ไปเอา ค่อยจะเป็นเป็นคนดังอีก อืม พยาทนเราไปใส่บุ โอเคนะครับผมเนาะ ตามนี้ละ